สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนรีเลย์ไฟเลี้ยวรถมอเตอร์ไซค์ครับ Honda Click 110 ครับนี่มาดูครับ ไฟเลี้ยวของเขาจะติดนะครับแต่ติดค้างไม่กระพริบครับ
Oh no!
อันนี้ เรา ดูแล้วว่า น่าจะเป็นที่รีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับรีเลย์เสียหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับ เราจะมาทำการเปลี่ยนเลยนะครับ เปิดดูเขาจะติดอยู่แต่ไม่กระพริบนะครับ เราจะมาลื้อเลยครับนี่ลื้อ ตังคอนะครับตัง หน้ากากไฟก็นี่ครับ ใต้หลอดไฟนะครับคอนี่เราก็จะถอดกระจกสองข้างออกเลยครับถอดกระจกออก นี่หน้าตารีเลย์ก็จะประมาณนี้นะครับตัวเราซื้อมาใหม่อันนี้ซื้อร้านขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปนะครับซื้อมาในราคา80 บาทนะครับ
Okay.
เราจะมาเปลี่ยนเองเลยครับ ทำการแกะออกมาเลยครับเพื่อนๆ
Oh no!
นี่แกะออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับนี่ตัวรีเลย์เขาจะอยู่นี่นะครับ ของเก่าจะเป็นสีดำนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาทำการถอด ของเก่าออกแล้วก็จะใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราเปิดไฟเลี้ยวดูอีกทีนะครับ ติดนะครับแต่ไม่กระพริบนะครับ อย่างนี้ก็ฟันธงได้เลยครับรีเลย์เสียครับ มาถอดออกเลยครับมันขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับพอดีมือหนึ่งจับกล้องพอดี ไม่ถนัดเท่าไหร่ มานี่ถอดหน้าตาจะประมาณนี้แหละครับรีเลย์ครับ มาเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วก็จะเดี๋ยวเราจะหันหัวขึ้นไปนะครับ เพื่อป้องกันน้ำเข้าครับเวลาฝนตกนะครับ เราจะตั้งอยู่ ลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆอย่าเอาลงมาอย่างนี้ถ้าเอาอย่างนี้ฝนตกแล้วน้ำเข้าแล้วก็ช็อตนะครับ เราจะต้องตั้งขึ้นไป มาทดสอบดูว่า โอเคไหมไฟเลี้ยวกระพริบไหม โอเคครับใช้ได้ครับกระพริบแล้วครับ โอเค เสร็จแล้วจะมาประกอบหน้ากาก ใส่เข้าไปตามเดิมครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีอายุวรรณะสุขะพละนะครับผมสาธุ